ครับก็ครบรอบ 21 ปี ก็โตขึ้นอีกปีหนึ่งก็คงจะ ตั้งใจทำพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นนะครับผมแล้วก็ คงจะเป็นอีกปีหนึ่งที่จะคงจะมีบททดสอบชีวิตอะไรเข้ามาเพราะโตขึ้นแล้วด้วยประสบการณ์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงจะ ทำให้ตัวเองโตขึ้นตามอายุจริงๆก็วันนี้ได้มีโอกาสมา บ้านผู้สูงอายุวันนี้ก็ได้มามอบความสุขมอบรอยยิ้มให้นะครับผมแล้วก็มากับแฟนคลับของผมด้วยวันนี้ก็มาร่วมทำบุญด้วยกันแล้วก็มา เรียกว่าพบปะสังสรรค์กันนะครับผมเรียกว่ามาสร้างความอบอุ่นอยู่ด้วยกันก็ชิลๆครับวันนี้มันเป็นวันที่ ทุกคนรอคอยเหมือนกันที่จะมาเจอกันผมกับแฟนคลับเพื่อจะมามอบความสุขกันก็ วันนี้ก็ดีใจเป็นวันที่ happy อีกหนึ่งวันครับ ใช่คุณพ่อคุณแม่ก็มาครบเลยก็รู้สึกดีเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันปีละแค่ครั้งสองครั้งเองบางที่จะได้อยู่กับกลุ่มแฟนคลับของเราเยอะอย่างนี้แล้วก็ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง พอเป็นวันเกิดเราด้วยปีนี้แล้วเราก็มาได้มาทำสิ่งดีๆร่วมกันด้วยมันก็ทำให้รู้สึกว่า happy จริงๆครับ
มาบ้านผู้สูงอายุ
ใช่ครับบ้านผู้สูงอายุ
บ้างคะไปเข้าไปเยี่ยมคุณตาคุณยาย
ตรงเมื่อกี้ที่ผมเข้าไปเนี่ยเป็นผู้สูงอายุที่ต้องอยู่บนเตียงซึ่งขยับไปไหนไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบว่าสงสารอะเรารู้สึกว่าโห เขาก็บางคนก็ถูกทอดทิ้งอะไรลูกหลานทอดทิ้งอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าหดหู่นะแบบว่าสงสารเขาเราก็ ถ้าเขาต้องการอะไรแล้วทำอะไรให้เขารู้สึกว่ามีความสุขได้อะเราก็อยากจะหามาให้ซึ่งตอนนี้ที่เนี่ยเขายังขาดเสียงเครื่องเสียงที่ไว้ฟังเพลงบางคนตามองไม่เห็นแล้วจะเอาหนังสือมาให้อ่านก็อ่านไม่สะดวกอะไรเงี้ยแล้วก็นอนอยู่ที่เตียงอย่างเดียวบางทีก็ไม่รู้จะคุยอะไรกับใครเราก็คิดว่านี่คงจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้เขามีความสุขโดยบางทีที่เราไม่ต้องเอาตัวเรามาเองก็ได้เราก็เปิดให้เขาฟังได้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อกี้ร้องเพลงให้คุณตาฟัง
คุณพ่อถนัดสุนทราภรณ์ตอนแรกผมก็จะได้แบบว่า อะไรครับปูสุรพลบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็พอได้แต่พอมาสุนทราภรณ์พับพังเลยครับผมสมองพังดีว่าพ่อมาด้วยพ่อก็ช่วยร้องอะไรอย่างเงี้ยและเสียงคุณตาเพราะมากเสียงเหมือนครูเอื้อมากครับผมก็รู้สึกมีความสุขทั้งครอบครัวเลยวันนี้ครับ
วันนี้กิจกรรมหลักๆจะมีอะไรยังไงบ้างคะ
กิจกรรมหลักๆก็คงนี่แหละฮะมอบความสุขให้กับผู้สูงอายุแล้วก็เดี๋ยวจะมีการไปแบบว่าอยู่กับแฟนๆของเราที่มาร่วม วันเกิดในวันนี้ซึ่งก็จะมีเกมเล่นแล้วก็จะมีมินิคอนเสิร์ตเบาๆซึ่งเป็นมินิคอนเสิร์ตชิลๆที่ เอาแบบว่าร้องแบบในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้เป็นมินิคอนเสิร์ตแบบจริงจังหรือหวือหวาอะไรครับ
คุณพ่อคุณแม่ให้พรอะไรยังไงบ้าง
เมื่อคืนพ่อกับแม่ก็ happy birthday มาในไลน์นะก็พิมพ์มาอะไรเงี้ยผมเป็นคนขี้เขินไงก็ตอบกลับไปแค่แบบส่งสติกเกอร์อะไรกลับไปน่ารักน่ารักไปไม่ได้อะไรก็ขอบคุณจริงๆแล้ว วันเกิดจริงๆมันเป็นวันพ่อแม่จริงๆที่ให้กำเนิดเราจริงๆก็ขอบคุณครับที่ให้กำเนิดผมมา <laughs> งานโอเคครับก็เรื่อยๆเลยครับก็ทำงานช่วงนี้ก็จะเกือบทุกวันเพราะว่ามันเป็นเดือนเทศกาลพอดีและแต่ในปีหน้าก็จะมีผลงานที่เป็นพิธีกรนะครับผมอาทิเช่นรายการสี่โพธิ์ดำก็ต้นปีก็จะได้เจอกันก็เป็นรายการที่น่าจะมอบความสุข ให้กับผู้ชมได้อีกรูปแบบหนึ่งแล้วก็เป็นผมเชื่อว่ามันครบจริงๆในรายการนี้ไม่ว่าจะเป็นร้องเพลงละครทอล์กอะไรอย่างเงี้ยมันจะครบอยู่ในรายการนี้ยังไงก็ฝากติดตามด้วยทางช่องวันครับ
ค่ะเรียกว่างานก็คือแน่นตั้งแต่สิ้นปีท้ายปีต้นปีหน้าเลย
ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นสาธุไว้ก่อนตรงนี้ครับผม
ตอนนี้เราเริ่มรู้ตัวเองแล้วว่านอกจากร้องแล้วเรายังมีความสามารถด้านอื่นอะไรเงี้ย พิธีกรก็ได้อะไรก็ได้
จริงๆแล้วมันเป็นประสบการณ์มาตั้งแต่เด็กๆแล้วเราเป็นคน ทำกิจกรรมมาตั้งแต่เด็กๆจริงๆแล้วเราไม่รู้หรอกว่าเรามีความสามารถด้านไหนเราทำมาเรื่อยๆจำคนนู้นมาคนนี้มาแล้วก็ฝึกฝนโดยไม่รู้ตัววันหนึ่งพอพี่ๆเขาให้โอกาสเราออกไปทำมันก็สามารถที่จะขุดสิ่งที่เราเคยทำมาแล้วค่อนข้างพอได้มาบวกกับ คำแนะนำจากพี่ๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า การที่มีประสบการณ์มาก่อนกลับมาบวกกับสิ่งคำแนะนำใหม่ๆอะไรเงี้ยมันก็สามารถทำออกมาได้เหมือนกันอะไรเงี้ยก็เพิ่งรู้ตัวเหมือนกันว่าตัวเองทำได้อะไรเงี้ยฮะ
มันรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่แบบเราสามารถ
ใช่ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับโอกาสบางคนมีความสามารถไม่มีโอกาสบางคนเก่งกว่าผมเยอะแยะมากมายแต่ไม่มีโอกาสซึ่งตรงเนี้ย น้อยคนที่จะมีโอกาสในเมื่อเรามีโอกาสเนี่ยเราก็อยากจะพัฒนาแล้วก็ทำให้มันเต็มที่เพราะฉะนั้นแล้วเราจะไม่ปล่อยโอกาสให้มันหลุดมือไปครับ
ปีหน้ามีแผนอะไรเป็นพิเศษไหมคะว่าอยากจะตั้งใจทำอะไรแบบ
จริงๆปีหน้าอะไรเข้ามาผมก็ตั้งใจทำทุกอย่างนะก็ขอให้มันมีงานเข้ามาแล้วกันนะครับผมก็จะตั้งใจทำทุกผลงานแล้วก็จะหน้าที่ของผมจริงๆเลยก็คือตั้งใจที่จะมอบความสุขให้กับคนดูในทุกรูปแบบจริงๆครับ
พูดถึงน้องๆปีนี้หน่อยเห็นรับสมัครกันไปบ้างแล้ว
ดาว11มาแล้วใช่ไหมครับผม
ดาว11 มาแล้ว
มากันไวมากเหมือนโกหกครับ ก็เขาบอกว่าปีนี้เนี่ยมีพี่ๆทีมงานเขาบอกโหปีนี้ไม่ธรรมดา แต่ละปีมีความไม่ธรรมดาคนละรูปแบบปีนี้เขาบอกว่าหนักมากแต่ละคนคือเก่งมากๆก็รอดูครับรอรับน้องก็เก่งได้แต่อย่าเก่งกว่าผมแค่นั้นพอครับ
มีแบบเขาเรียกอะไรเราได้ไปดูการคัดเลือกอะไรมาบ้างไหมที่ผ่าน
ไม่ได้ดูครับคือรายการเนี้ยเขาต้องเคร่งมากเคร่งกับเรื่องปิดตัวผู้เข้าประกวดเก็บตัวไม่ให้รู้ว่าใครเป็นอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย แม้กระทั่งการติดต่อคนที่อยู่ในผู้เข้าแข่งขันกับคนข้างนอกเนี้ยก็ไม่ได้คือเคร่งมากจริงขนาดผมอยู่ข้างในรายการผมยังไม่รู้เลยว่าใครได้ หนักมากครับผมขนาดแบบทีมงานเนี่ยถ้าเกิดว่าใคร รั่วข่าวเนี่ยคือโดนปรับนะ สูงนะเงินสูงอยู่นะทุกคนไม่มีใครกล้าพูดครับ
ปีนี้มีคำแนะนำอะไรกับน้องๆบ้างดาว11
สำหรับดาว11ผมว่าจริงๆแล้วเป็นตัวเองให้มากที่สุดนะเพราะว่า จะมาเรียนแบบใครอะถ้ามาเรียนแบบพี่แกงส้มก็มีแล้วเรียนแบบพี่บี้ก็มีแล้วเพราะฉะนั้นเข้ามาด้วยความเป็นตัวของตัวเองนะครับผมร้องเพลงไหนก็ได้แต่ไม่จำเป็นต้องซ้ำใครร้องผ่านความรู้สึกของตัวเองร้องผ่านความเป็นตัวเองผมว่านี่แหละคือจุดที่กรรมการจะดึงเราเข้ามาครับ
ตบท้ายนิดนึงวันเกิดปีนี้มีของขวัญอะไรให้ตัวเองบ้าง
ของขวัญเหรอครับผมก็มีนะก็ซื้อแหลกลานมากช่วงเดือนนี้ก็ซื้อเครื่องวิ่งซื้อลำโพง ที่ห้องนี้กะว่าจะทำเป็นแบบที่ออกกำลังกายไงอยากหุ่นดีบ้างอะไรอย่างนี้
จะฟิตหุ่นว่า
ใช่อยากจะฟิตหุ่นก็ซื้อมาก็หมดไปหลายตังค์ไม่รู้ว่าซื้อมาจะเล่นอยู่กี่วันตรงนี้ <laughs> ครับผม
อ่ะแล้วคุณพ่อคุณแม่ล่ะคะมีของขวัญอะไรให้เราบ้าง
จริงๆแล้วคุณพ่อคุณแม่ไม่ค่อยมีของขวัญอะไรให้จริงๆบ้านผมไม่ค่อยซีเรียสเรื่องวันไม่ค่อยให้ความสำคัญกับวันก็คือวันวันหนึ่งคือจริงๆแล้วชีวิตเราค่อนข้างมีความสุขกันทุกวันอยู่แล้วปกติก็กินข้าวร้องคาราโอเกะกันวันเกิดก็เป็นอาจจะมื้อใหญ่กว่าเดิมหน่อยอาจจะดูเป็นมื้อใหญ่หน่อยแล้วก็แบบว่ามีร้องคาราโอเกะเชิญเพื่อนฝูงมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยที่บ้านแต่ว่าของขวัญอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ครับ
ค่ะโอเคสุดท้ายขอบคุณแฟนคลับหน่อยวันนี้มาร่วมกิจกรรม
ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกคำอวยพรนะครับผมสำหรับเพื่อนๆแล้วก็แฟนๆทุกคนที่มาทาง Instagram ด้วยมาใน LINE ด้วยขอบคุณที่เสียสละเวลามาวันนี้มาทำสิ่งดีๆร่วมกันแล้วก็มาอยู่สร้างความอบอุ่นสร้างความสุขให้กันวันนี้แค่ทุกคนมาจริงๆเราแค่ทุกคนมาเรามีความสุขมากแล้วเรามีความสุข ที่คนรักเรา คนชอบผลงานของเราเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยของขวัญอะไรมันไม่สำคัญเท่ากับความรักเลยมันอยู่นานจริงๆความรักของขวัญเดี๋ยว กี่ปีกี่ มันก็พังไปอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณที่รักกันครับผม
โอเคค่ะ